สอนโดยคุณครูอัญชลี เข่าทอง ที่ปรึกษาหมอตุจิรณัฐสิงห์คำ ผอ.รพ.สต.นาชุ่ม สนับสนุนโดยนางมาลัยศรีแสบ กำนันตำบลอ่างศิลา พร้อมกรรมการและชาวบ้านหมู่ 5 โนนโพธิ์ทุกคน เชิญชมได้ ณ บัดนี้
ศาสตร์พระราชา นำพาทวยราษฎร์ร่มเย็น ดับทุกข์ดับร้อนยากเข็ญ พลิกดินเป็นเมืองโคกหนองนา เข้าใจเข้าถึง น้อมนำไปเพื่อพัฒนา สืบสานต่อยอดรักษา เป็นอารยะเกษตรยั่งยืน